สวัสดีครับบ้าน ทำไมน่ารักจังเลยสวัสดีแม่สุขุมสุขนครับชอบเบิร์ดวรรณภูมิและพล Official ครับ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราอาวุโสสุดในวง
อันนี้คืออะไร มันคือพริกหยวกใช่ไหมเออ
พ่ออาทิตย์แล้วกัน เนาะ
เออ
พ่ออาทิตย์เป็นผู้เริ่มจบ จบก่อนเลยค่ะพ่ออาทิตย์นะคะขอด่วนเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไป
หายดียังจ๊ะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วจะบอกพ่ออาทิตย์จบปุ๊บ
ยังไม่หายอะเบิกอยู่แต่เสียง
นั่น
ได้ชื่อใครคนนั้นออก
หนูไม่มีเลย
คำถามสุดฮอตอิหยังคิดฮอด
มา ออกมาแล้วก็
ที่ดาไม่ลาย
ก็ตอบบ่ได้
ร้องไม่ได้
ของขวัญพ่ออาทิตย์ไปแล้วก็
เมื่อคืนเมื่อคืนเห็นอยู่
คนนั้นจบต่อเลยเด้อ
สู้
เอาเลยอ่ะพ่ออาทิตย์เลยค่
สู้ครับ
มีแต่ชายแท้หมดเลยนะนี่
ะ อ่าอ่าน
เชื่อ
อ่านอายิ่งกุ้งมาหา
ใจเท่านั้นน่ะ
เออ
ชายแท้
มาหาช่วยกันอาหาหาเลขนะ ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อาแตนอาแตนมองไปพออาทิตย์เลย
ใครนะ อ่าพ่อที่เริ่มก่อนเลยเหรอ
ตัดจัดต่อเลยตัดจัดต่อเลย
อ่ะต่อเลย ต่อเลยครับ
มาเร็วๆเดี๋ยวมันช้านะคะ
ตด ตด อ้าวอุ้งยิงออกแล้วอุ้งยิงออกแล้ว ออกแล้วเหรอ ออกแล้วเหรอ อีหลังออกแล้วเนี่ย เรื่องไหน
ยังไงอ่ะ
เร็วมาก โอ้ โอ้โห
สองพันบาท
โอ้โห อ่าออกตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ
มามานี่เดี๋ยว
เบอร์
เจกุ้ง
เจ
เจกู
อ่ะ
สังฆทานหรือเปล่า หมายเลขสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์
คือหมาแท้ออกตะกอนหมู่เลยตี
กับเพิ่นบอกว่าฟ้าวๆผมก็บ่ได้คนผมก็หยิบขึ้นมาเลยแล้วเนาะ
เออ จะได้ จะได้จับอารมณ์ยิงออกก้อนหมู่สิ
อารมณ์คือตอนหยิบใบแดงแห้งว่ะ อารมณ์อารมณ์มันโดดใส่มือคือตอนจับติดทหารเลยไหม
แม่
โดดใส่มือไหม
เอา ออกแล้ว ไม่ได้ลุ้นเลย
ออกเร็วจัง
เบอร์สิบห้าของ อีกอฟ
<laughs> ออกแดงตุง
ร้อยค่ะ
อยากได้อันเนี้ย
รางวัลพิเศษหนึ่งพันบาท
ฮะ
ลงไปเลย
ผู้ใดล่ะ
อ๋อของเสียนนท์
แกเลย อ่ะฟังฟัง ฟัง รางวัลพิเศษหนึ่งพันบาทจากเสียนนท์
โอ้ ว่ะ
ใครจับได้ยินดีด้วยรับตอนปิดฤดูกา
โอ้
ล
โอ้ย ชีวิต
ขอขอให้อีหอมได้ปิดฤดูกาลค่อยเอา
จังหวะ
ม้วนสวยม้วนสวยเมื่อกี้ใครจับแล้วใครจับ
น้องคุมมาอยู่กับน้อง
อ่ะ ปันปั
พี่ปัน
กระแตกหมูกระทะเบอร์ขึ้น
โอ้
เบอร์สิบอ่าพี่ปันปันจบต่อเลย
ไม่ได้ทายน้ำหมดดอกโทรศัพท์อยู่ในรถคุณ
เอาพี่ว่าจอดรถใส่
นะ
เออ
โคกา
เอา
เออกูพ้นแล้วล่ะ ไปน้ำกัน
ยี่สิบห้าพี่เหมียว
พี่เหมียวพี่เหมียวไม่มีอะไรมากเกย์พวกเกย์เขาใช้อะไรกันก็คงจะเป็นอันนั้นแหละค่ะ
พี่เหมียวต่อค่ะ
เดี๋ยวเอาให้แม่ สองสูงแน่ เกี่ยวเบอร์สูงแน่เบอร์สูงไหน
สิบเก้าก๊อต
สิบเก้าสิบเก้ากอดกอด กอด อ่ะขอของตัวเองเลยไป
เดี๋ยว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 
เลย ขวดกลมๆนี่รู้เลย
เป็นขวดเนี่ยนะก็เป็นนั่น
ขวดกลมๆนี่รู้เลย
น้ำอารมณ์
น้ำอัดลม
โตตาย
พี่ซูอยู่ไหน
เปาเปา
พี่สุพี่สุอยู่ไหนคะ
เปามาจับแทนเปาจับแทนสุสยามอีท
พี่ซุปไปใส่ก่อน
อีทอีท
ไปกินข้าว
อีทอ่ะ
พี่สุได้ของใครคะ ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น ต้น โอ้โห พูด
อ่าเต้นต่อมาเต้นต่อมา เต้นได้ของใครคะ เอาหนึ่งใบค่ะ
นั่งกินอัน นั่นมาผัด
แต้มแต้มเร็ว
ที่มาท่านกินยังไงได้นี่
เอา
รีบออกเลยรีบออก
อะไรเยอะถือ
ถ้าไม่อยาก
เบอร์สองเนี่ยก็ไม่เอานะเบอร์สองเนี่ย
ห้าสิบแต้มห้าสิบ สามจีสามจี
เย้
ผู้ได้แปดสิบเก้า
หัวปี เจ้าเว้ย
ห้าสิบ
แปดสิบเก้าโดส
แปดสิบเก้า
ที่ว่าบอกเมื่อกี้ไหม ที่ว่าบอกเมื่อกี้นี่ดิ
เอาผู้ใดก่อน
ดูนี่ โอ้นี่
เออ
เราไงแหกแล้ว
ไม่ต้องไปซื้อแล้วเลย
มาฟังฟัง ฟัง เป็นน้ำนะคะแล้วก็ดื่ม จะได้สดชื่น ห้าแพ็คยกมาเลยลูก ของนี้ราคาถึงแน่นอนเพราะว่าไปเห็นกับตามาแล้ว แล้วจะบอกเลยว่าปีนี้นะคะรถน้ำนะคะแม่สุภาพไม่ได้กินเงินอีเจเลยค่ะ หมดวันนี้แหละหมดเลยค่ะวันนี้ค่ะอาจบต่อค่ะหมดวันนี้เจคุ้มมากได้ของหนักของเยอะ หมดวันนี้แหละน้ำ
แปดบีบี
บีบี แม่บีทางนี้ค่ะแม่บี
ถ่ายรูปพี่หน่อย
เปลี่ยนเอา
พ่อพ่อยับใส่เลย
นี่มาจบกันแล้วจบกันแล้วจบจบจบกันแล้ว
เร็ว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 
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
เอา
ได้แก่เก้าสิบหก
เก้าสิบคน อีบีมึงสมควรตาย อยู่ข้างหน้ากูกูสาเลงไว้
ได้ได้ได้
น้องกลัว
หายไปหมดเลย
รถจอดนู่น
พี่วัดน้องชอบโกลำดับเท่าไหร่
ยังจะโก้ลำดับที่แปดสิบหก
อาบน้ำหน้ารถมา
เอามันต้องเดินอ้อมไงครับติดสังกะสีเอาเหรอ
โอ้ยแล้วว่าบางกล้องเรา
มาอ่า
เอาเอาเงินมา
อย่า บอไม่ได้ติดไข่
ของมานะนี่ไม่ต้องแกะนะโครู้ของมานะเนี่ย
พี่พานี่เป็นคนบ้ากับเขาเนาะ
บิ๊กแบงเร็วลูกเร็วอันไหนชี้เลย อ่าไป
สี่เหลี่ยมแรกสี่เหลี่ยม เออเนาะแบบนี้เนาะ
มันสิเป็นหวัด
ไทยจะได้ของเราเนาะ
ออกแล้ว
มีนมีนเร็วลูกเร็วหนู
มันสิได้จับ
หนีเนี่ย
เออ นี่เนี่ยพระฤาษีอีกเลย ห่วย
แต่ก่อนจะของมึงยังย่านจะของอยู่
เอาวัดมาตีมือนี่มาได้นี่
สิติดบัตรติดยังมานี่
ติดดอกไม่ติดเนี่ยแต่
ต้นจำได้ไหม อะไร
ผู้ใดซื้อ เค เอฟ ซี มาสู่โอ้บ่แม่น
กดละสิบันได้ของบอสโจ
โดโดนัทหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้นเหรอไปแล้วครับ
ตรงไปนะไม่ต้องเดินนะกลางคืนอ่ะ
ฮิมอยฮิมอยฮิมอย
แบ็คหกสิบเอ็ดของแบ็คค่ะแบ็คค่ะแบ็ค
น้องอุ๋งอิงออกไปแล้วนะครับผมออกไปต้นคลิปเลย
ออกเร็วมาก อุ๋งอิงออกแล้ว
ออกแล้วจริงๆอุ๋งอิง
มึงหาของขวัญ
เอาพริกหยวกกันเนี่ยครับ พริกหยวกเหรอ พี่ว่าเคยได้นั่น
มันเริ่มมาเสียงมานำ เริ่มมาเสียงมานำ
อ่ามีรางวัลเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ มีรางวัลเพิ่มนะ น้องไอทีกับน้องไอคิว คนละห้าร้อยบาท ไอทีกับไอคิวไอทีห้าไอคิวห้า
โอเคครับแม่ครับผมคลิปนี้มาซื้อสักกันแล้วกันครับบรรยากาศการจับฉลากนะครับผมลงออกไปตั้งต้นคลิปเลยนะครับผมมารอลุ้นกันว่าเดี๋ยวบราซิลลงคลิปว่า ได้อีหยังนะครับผมจากคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ